She got infected, but she didn't get sick. You don't tell anyone about your condition.
If you do, you will die.
สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ผม PriteApisit นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาทำการป้ายยาซีรีส์เรื่อง The Last of Us นะครับ โดยซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณขณะนี้ โดยสิ่งที่ผมจะทำการป้ายทุกท่านนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ 5 ข้อสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะดูซีรีส์เรื่องนี้ดีหรือไม่นะครับ หรือว่าใครก็ตามแต่ที่มีเพื่อนๆที่ท่านอยากจะเอายาไปป้าย นะครับ ก็เอาคลิปนี้ที่ผมไปป้ายได้เลยนะครับ โดยผมจะเริ่มจากข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกที่จะทำการป้ายยาก็คือคะแนนรีวิวจากสำนักรีวิวหนังชื่อดัง 2 สำนักนะครับ ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาก็คือ Rotten Tomatoes กับ IMDb เริ่มจาก IMDb ก่อนแล้วกันเนาะคะแนนเนี่ยผมจะเทียบจากซีรีส์ 2 เรื่องนะครับ ก็คือ Breaking Bad กับ Game of Thrones หนึ่งใน 2 เรื่องนี้นะครับก็คือเป็นซีรีส์ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับซึ่งนั่นก็คือ Breaking Bad นะครับส่วน Game of Thrones เนี่ยเป็นซีรีส์ยอดฮิตยอดนิยมที่ mass นะครับดูแล้วสนุกผมจะเทียบจาก 2 เรื่องนี้แล้วกันนะวันนี้นะครับวันที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่ 25 มกราเนี่ยคะแนนของ The Last of Us บน IMDb เนี่ยผมคิดว่ามากพอนะมากพอที่จะเอามาเทียบกับ 2 เรื่องนี้ได้ ผมจะเทียบจากแค่ 2 ตอนแรกละกัน ถ้าเกิดเทียบทั้งซีรีส์เนี่ยมันก็จะเทียบไม่ได้เนาะ เพราะว่า Breaking Bad กับ Game of Thrones มันจบไปแล้ว แต่ The Last of Us เนี่ยมันยังไม่จบ และมันฉายออกมาตอนเนี้ยวันที่ผมถ่ายเนี่ยมันเพิ่งฉายออกมาได้เพียงแค่ 2 ตอนเท่านั้น แต่คะแนนคือสูงมาก คะแนนสูงมากๆนะครับเดี๋ยวผมมาดูคะแนนในจอ iPad กันนิดนึงนะครับ ตอนนี้คะแนนของ The Last of Us เนี่ย rate เฉลี่ยโดยรวมนะครับจะอยู่ที่ 9.4 บน IMDb นะครับส่วนของ Breaking Bad เนี่ยจะอยู่ที่ 9.5 นะครับซึ่งก็จะสูงกว่า The Last of Us นะครับ 9.5 ส่วนของ Game of Thrones เนี่ยตอนนี้มัน IMDb มัน 9.2 นะครับแต่ถ้าเกิดจะเทียบกันเป็น episode เนี่ยผมขอเทียบจากตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 ของแต่ละเรื่องละกันนะครับเพราะว่า The Last of Us เนี่ยมันฉายมาเพียงแค่ 2 ตอน โดยตอนที่ 1 นะครับตอนที่ 1 เนี่ยของ The Last of Us เนี่ยตอนนี้มีคนรีวิวอยู่ที่ 40,000 กว่าคนนะครับ 41,163 คนนะครับได้คะแนนในตอนแรกเนี่ยปาเข้าไป 9.2 แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับตอนแรกของ Breaking Bad นะครับ ตอนแรกของ Breaking Bad เนี่ยจะอยู่ที่ 9.0 นะครับ ส่วนตอนแรกของ Game of Thrones ในซีซั่นแรกเนี่ยจะอยู่ที่ 8.9 ซึ่ง The Last of Us คะแนนสูงกว่า ผมมาตอนแรกแม่งก็ล่อไป 9.2 ละแล้วมาดูตอนที่ 2 นะ ตอนที่ 2 เนี่ยสูงกว่าตอนแรกอีกตอนแรกตอนที่ 2 ของ The Last of Us เนี่ย rate อยู่ที่ 9.4 นะครับ คนรีวิวก็สูงแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้คนรีวิวตอนที่ 2 เนี่ย 27,000นะครับ ส่วนตอนที่ 2 ของ Breaking Bad เนี่ยคนรีวิวก็ 27,000 เหมือนกัน แต่ได้ 8.6 ส่วนตอนที่ 2 ของ Game of Thrones เนี่ยก็จะอยู่ที่ 8.6 ซึ่งถ้าเกิดเทียบกันแค่ 2 ตอนแรกเนี่ย The Last of Us ก็คะแนนเยอะกว่า แค่นี้ก็ขนลุกแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ มาดูฝั่งของ Rotten Tomato กันบ้างนะครับ คือของ Rotten Tomato เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 2 คะแนนนะครับ ก็คือคะแนนจากนักรีวิว นักวิจารณ์หนัง กับคะแนนจากผู้ชมทางบ้าน โดย Breaking Bad เนี่ยนะครับได้คะแนนจากนักรีวิวไป 96%ส่วน Game of Thrones เนี่ยได้คะแนนจากนักรีวิวไป 89% นะครับ ส่วน The Last of Us นะครับได้คะแนนรีวิวไปนะครับอยู่ที่ 97% นะครับ ซึ่งนั่นก็คือสูงกว่าทั้ง 2 เรื่องจากนักรีวิวนะครับ ส่วนคะแนนจากผู้ชมทางบ้านนะครับจะน้อยกว่า Breaking Bad นะครับ 1%โดย Breaking Bad เนี่ยได้คะแนนจากผู้ชมทางบ้านไป 97%นะครับ ส่วน The Last of Us เนี่ยได้คะแนนจากผู้ชมทางบ้านไป 96%นะครับ ก็คือน้อยกว่าเพียงแค่ 1%เท่านั้นเอง ส่วน Game of Thrones เนี่ยคะแนนจากผู้ชมทางบ้านอยู่ที่ 85% นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าแค่การป้ายยาของผมข้อแรกนะครับ ซึ่งก็คือคะแนนเนี่ยก็น่าจะบ่งบอกได้แล้วนะครับ ว่าซีรีส์เรื่องนี้ มันดีขนาดไหน คะแนนมันถึงได้เยอะขนาดนี้ มาต่อกันที่ข้อที่2นะครับ การป้ายยาข้อที่ 2 นะครับนะก็คือซีรีส์เรื่องนี้นะครับ The Last of Us เป็นซีรีส์ที่ถูกดัดแปลงมาจากเกมที่ดีที่สุดของ PlayStation ถามว่าผมกล้าบอกได้ไหม ผมว่าผมกล้าบอกได้นะผมพบว่าผมก็เคยเล่นเกม The Last of Us มาแล้วนะครับ โดยจากที่ผมไป หาข้อมูลมานะครับ แล้วก็ผมก็เป็นคนหนึ่งเป็นเกมเมอร์คนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมคอนโซลนะครับ ชอบเล่นเกมบน PlayStation นะครับ ผมก็คิดว่าเกมนี้ The Last of Us เนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดจริงๆนะ แต่ก่อนที่จะพูดเยอะไปกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมพอดีผมลืมบอก ก็คลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะไม่มีการสปอยแต่อย่างใดนะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะครับ ผมจะป้ายยาแบบไม่สปอยใด ๆ เลยนะครับอ่ะมาต่อกันเลยก็คือแล้วเกมเนี้ยมันดียังไงนะครับ เกมเนี้ยมันคือเกมอะไรนะครับ The Last of Us เนี่ยเป็นเกมของ PlayStation นะครับออกมาครั้งแรกเนี่ยก็คือ PlayStation 3 เป็นเกมแนว Action Survival Horror นะครับ แล้วก็มีซอมบี้นะครับ เรียกว่าซอมบี้นะครับแต่จะเรียกว่าจริงๆจริงๆไม่ค่อยอยากจะมันก็คือซอมบี้แหละ แต่ว่าเรื่องนี้การติดเชื้อกับต้นเหตุของซอมบี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ special นะ special มันค่อนข้างที่จะ special กว่าเรื่องกว่าเกมเรื่องอื่น หรือว่า หนังภาพยนตร์เรื่องอื่นๆนะครับถามว่ามันพิเศษกว่าซอมบี้เรื่องอื่นยังไง อันนี้ผมไม่สปอยนะครับไปดูกันเอาเองในเรื่องนะครับ อยากดูแล้วสิอยากรู้แล้วสิว่าซอมบี้เรื่องนี้มันพิเศษกว่าเรื่องอื่นยังไง คือเกมเนี่ยมันเป็นเกมแนวซอมบี้นะครับแต่ว่ามันจะเขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่ได้โฟกัสไปที่ตัวซอมบี้มากนัก แต่ว่าเกมเนี่ยมันจะโฟกัสไปที่สภาพแวดล้อมของการดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์เนี่ยของ mankind เนี่ยนะครับหลังจากที่มันล่มสลายไปแล้วนะครับว่ามนุษยชาติเนี่ยดำเนินชีวิตกันยังไงต่อนอกจากจะเป็นเกมที่ดีที่สุดของบน PlayStation แล้วเนี่ยนะครับมันผมว่านะมันยังถูกหยิบยกให้เป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องที่ดีที่สุดนะ ในแง่ของบทภาพยนตร์อ่ะคือมันจะเรียกว่าไงดี แม่งไม่ใช่เกมอ่ะเกมเนี้ยมันคือภาพยนตร์ดีๆนี่เอง มันคือหนังที่มีบทที่โคตรจะทรงคุณค่าที่มีเนื้อเรื่องที่โคตรจะดีอ่ะแต่ว่าคุณสามารถเล่นเล่นมันได้บนเครื่องเพลย์อ่ะคือเนื้อเรื่องมันดีขนาดนั้น คือมันเป็นเกมที่มีเส้นเรื่องมีการดำเนินเรื่องที่ดีมากๆ แล้วก็ดราม่าเข้มข้นจัดๆข้อที่ 3 ที่ผมจะทำการป้ายยาพวกคุณนะครับก็คือซีรีส์เรื่อง The Last of Us เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ถูกดัดแปลงจากเกมที่ณขณะนี้เขาบอกเลยว่ามันคือมาตรฐานใหม่ มันคือการปฏิวัติการดัดแปลงซีรีส์จากเกมเนี่ยให้มาเป็นเวอร์ชั่นคนแสดงที่นะครับ โดยเรื่องนี้ทำได้ดีที่สุดแล้วที่ผมหยิบยกข้อนี้มาพูดเนี่ยก็เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพวกภาพยนตร์หรือซีรีส์ในแบบ live action แบบเกม adaptation เนี่ยที่มันดัดแปลงมาจากเกมเนี่ยส่วนใหญ่จะห่วยนะครับส่วนใหญ่มันจะห่วย ยกตัวอย่าง Resident Evil ได้เลย ซึ่งดัดแปลงมาแล้วกี่ภาคต่อกี่ภาคก็ไม่รู้ มันถามว่ามันมีภาคที่สนุกอยู่ไหม มันก็มีนะ เอาจริงของ Resident Evil เนี่ยที่ถูกดัดแปลงมาเป็นหนังเวอร์ชันแรกที่นักแสดงชื่ออะไรวะมิล่าโจวิชป่ะที่มันเล่นภาคแรกอ่ะResident Evil 1อ่ะมันก็ไม่ได้ดีมากนะ แต่มันก็ดูสนุกอยู่นะแต่หลังจากนั้นก็แม่งก็ออกทะเลไป <laughs> อะไรก็ต่อมีอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีเวอร์ชันที่ดัดแปลงโดย Netflix อีก แล้วก็เวอร์ชันนู่นเวอร์ชันนี้เต็มไปหมดเลยแต่ก็ห่วยอ่ะ <laughs> เอางี้ก็ห่วยอ่ะนะครับ อย่างถ้าเกิดเป็นค่าย Netflix เนี่ยก็จะมี The Witcher ใช่ไหมThe Witcher ก็ทำจากเกมเหมือนกัน ซึ่ง The Witcher เนี่ยผมก็ดูแล้วดูไปแค่ซีซั่นเดียวผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบอ่ะผมไม่ชอบ แต่ The Last of Us เนี่ยผมดูไปแล้ว2ตอนคือ โอ้โหแม่งโคตรประทับใจอ่ะคือดูไปขนลุกไปจริงๆคือคงเป็นเพราะว่าผมเป็นเคยเล่นเกม The Last of Us นี่แหละ แล้วพอมันถูกเอามาดัดแปลงเกมในแบบที่มันควรจะเป็นอ่ะมันถูกมันควรคือเนี่ยแหละคือซีรีส์ที่สร้างจากเกมในแบบที่มันควรจะเป็นจริงๆแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เล่นเกมแล้วคิดว่าอาจจะไม่อิน นะครับ ผมคิดว่าคุณก็วกกลับไปข้อแรกนั่นแหละคือคะแนนเนี่ยมันก็สูง แต่ก็เกิดจากถ้าเกิดคุณถามว่าคะแนนส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะมาจากนักเล่นเกมก็ได้ ซึ่งผมบอกเลยไอ้คะแนนจากนักเล่นเกมเนี่ยตัวดีเลย มันจะมีแต่ฉุดให้คะแนนมันลงเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาถรรพ์ซีรีส์การดัดแปลงซีรีส์จากเกมเนี่ยถ้าเป็นนักเล่นเกมเขาจะคาดหวังไว้ใช่ไหมแล้วเกิดซีรีส์มันดัดแปลงออกมาแบบไม่ดีอ่ะมันก็จะโหวตให้ไม่ดีให้คะแนนมันฉุดลงมา แต่เรื่องนี้ คะแนนของ IMDb กับ Rotten Tomato เนี่ยมันสูงมากเลยซึ่งอันนี้ก็การันตีได้แล้วว่าต่อให้มีคะแนนจากเกมเมอร์ก็เถอะแม่งก็ออกมาดีจริงๆ ต่อให้ท่านไม่ใช่เกมเมอร์เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผมมองในความเป็นกลางอ่ะตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมแล้วอ่ะถึงจะเป็นหนังถึงจะเป็นเกมซอมบี้ก็จริงแต่ว่าแบบเนื้อเรื่องแม่งแบบโอ้โหแม่งดีจัดๆอ่ะแม่งทรงคุณค่ามากๆคือผมบอกก่อนแล้วกันว่าผมอ่ะไม่ชอบเล่นเกมซอมบี้ผมไม่เล่นเลยนะแนว horror เนี่ยResident Evil เนี่ยไม่เล่นไม่กล้าเล่นนะครับดูแค่เดียว Resident Evil ไม่กล้าเล่นนะครับ Dead Space ก็ไม่กล้าเล่นนะครับ Silent Hill ก็ไม่กล้าเล่นนะครับ Clock Tower อะไรเงี้ยคือแนว horror เนี่ยมีอะไร The Evil Within เนี้ยผมไม่เล่นเลยส่วน The Last of Us เนี่ยผมก็ไม่คิดจะเล่นนะตอนแรกเนี่ยแต่ว่าผมมาได้ยินผมโดนป้ายยากันผมโดนป้ายยาแบบบ่อยมากเลยไอ้กับเกม The Last of Us เนี่ยว่าแบบแม่งเกมแม่งดีมากๆดีโคตรๆเรื่องโคตรดีอะไรอย่างเงี้ย แบบมันก็ไม่ได้ horror มากเนี่ยจนสุดท้ายผมทนไม่ไหว ผมก็ไปซื้อเกม The Last of Us มาเล่นแล้วสรุปว่าเฮ้ยมันเล่นได้ผมเล่นได้มันไม่ได้ horror จนเกินไป คือในทางกลับกันก็คือบทมันดีจนแบบ experience ที่ผมเล่นอ่ะมันไม่ใช่ experience ของการเล่นเกมอ่ะมันเป็น experience ของการดูหนังที่ผมสามารถที่จะเข้าไปควบคุมตัวละครในนั้นได้อ่ะ มันก็เลยรู้สึกแบบรู้สึกประทับใจตอนที่เล่นนะก็เลยรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องแม่งดีมากๆอ่ะจนกลายเป็นว่าอ่ะเนี่ยพอเอามันเอามาเป็นเกม adaptation เนี่ยแล้วเนื้อเรื่องมันออกมาเคารพต้นฉบับมากๆนะครับแถม บางฉากก็ทำได้ดีกว่าด้วยนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุว่าซีรีส์ The Last of Us เนี่ยคือซีรีส์ที่ดัดแปลงจากเกมที่ดีที่สุด และก็ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่เลยทีเดียวที่หลังจากนี้ซีรีส์จากเกมเนี่ยมันจะถูกดัดแปลงออกมาทำนองนี้เยอะขึ้นเพราะว่าตอนนี้พอซีรีส์ออกมาเพียงแค่ 2 ตอนนะครับยอดขายเกม The Last of Us เนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะครับพุ่งกระฉูดเลย ตอนนี้เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยพุ่งถึงประมาณ 200ถึง300%นี่ขนาดเกมมันออกมานานมากนะครับออกมาหลายปีมากๆตั้งแต่ PlayStation 3 เนี่ยพอคนที่แบบมาดูซีรีส์เรื่องนี้ก็เลยรู้สึกว่าชอบใช่ไหมก็เลยกลับไปซื้อเกมก็บ่งข้อนี้ก็บ่งบอกได้แล้วว่า ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เล่นเกมเนี่ยพอคุณมาดูซีรีส์แล้วเนี่ยแล้วคุณชอบคนกลุ่มนั้นแม่งชอบเว้ยแม่งก็เลยไปซื้อเกมมาเล่นนี่คือกลุ่มคนขนาดกลุ่มคนที่เขาไม่ได้เป็นเกมเมอร์แล้วไม่อยากเล่นเกมนี้นะเขามาดูซีรีส์แล้วเขาอยากเล่นเกมเลยอ่ะ เนี่ยแหละกระแสมันก็น่าจะประมาณนั้นผ่านไปแล้ว3ข้อเนาะถ้าคิดว่า3ข้อยังไม่พอนะครับแต่ผมว่าพอได้แล้วแหละ แค่ถามข้อนี้ก็เยอะแล้วนะทีนี้มาดูในส่วนของข้อ 4 กันบ้างนะครับข้อ4นะครับก็คือในส่วนของนักแสดงที่ผมอยากทำการป้ายยามากเลยนะครับก็คือน้องหมีนะครับน้องหมีน้อยหรือว่าเลดี้หมีน้อยแห่ง Game of Thrones นะครับผมเชื่อว่าน้องคนนี้เป็นที่ชื่นชอบของกลุ่มคนดูซีรีส์มากมายแน่นอนนะครับซึ่งน้องหมีใน Game of Thrones เนี่ยเขาชื่อจริงว่า เบลล่าแรมซี่นะครับก็น้องเบลล่าแรมซี่เนี่ยเป็นตัวเอกของซีรีส์ The Last of Us เรื่องนี้และบทเด่นมากๆคือซีรีส์ The Last of Us เนี่ยนะครับมีตัวเอกอยู่ทั้งหมด 2 คน คนหนึ่งเป็นผู้ชายชื่อโจนะครับเป็นผู้ชายชื่อโจรับบทโดยเปโดรปาสคาลนะครับซึ่ง ผมคิดว่าเรื่องความชื่นชอบอาจจะสู้น้องเบลล่าแรมซี่ไม่ได้นะแต่เปโดรปาสคาลเนี่ยเขาก็เป็นนักแสดงชื่อดังซึ่ง เรื่องเด่นๆที่เขาเคยเล่นเนี่ยก็ Game of Thrones เขาก็เคยเล่นนะGame of Thrones เนี่ยแต่ผมจำไม่ได้แล้วใน Game of Thrones เนี่ยเล่นเป็นตัวละครชื่ออะไรนะครับก็Game of Thrones ของ HBO เนาะเล่นเป็นตัวเอกใน Narcos ใช่ไหม Narcos ของ Netflix แล้วก็เล่นเป็น The Man มันสะกดว่าไง The Mandalorian ของ Disney อ่ะที่เป็นจักรวาลของ Star Wars อ่ะที่เป็นตัวใส่หมวกอ่ะคนนั้นก็ได้นักแสดงเปโดรปาสคาลเล่นเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นนักแสดงแถวหน้านะครับแต่ว่า เบลล่าแรมซี่เนี่ยถ้าเกิดใครที่คิดว่ายังไม่จุใจกับบท น่าจะชื่อใน Game of Thrones น่าจะชื่อว่า Lady Mormont มั้งLady Mormont เนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านยังไม่จุใจการแสดงของน้องหมีน้อยในเรื่อง Game of Thrones แนะนำเลยให้มาดูเรื่องนี้น้องหมีน้อยนะครับน้องเบลล่าแรมซี่เนี่ยเป็นตัวเอกทั้งเรื่องเลย นะครับเป็นตัวเอกทั้งเรื่องเลยแล้วคุณจะได้เห็นในอีกบทบาทหนึ่งของน้องเบลล่าแรมซี่คือผมบอกเลยเพราะว่าผมเล่นเกมมาแล้วว่าบทของเอลลี่เนี่ยในเรื่องเนี่ยน้องเบลล่าแรมซี่จะรับบทเป็นเด็กสาวอายุ 14 นะครับที่ชื่อว่าเอลลี่ ตัวเอกมี 2 คนมีโจกับเอลลี่ซึ่งบทเอลลี่เนี่ยผมบอกเลยว่า โอ้โห สุดๆอ่ะ มันหลายอารมณ์หลาย feel มากๆอ่ะแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ยนะครับต้องชอบในบทที่น้องเขาเล่นเนี่ยนะครับต้องชอบแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อที่4จริงๆจริงๆ4ข้อคือก็หมดแล้วแหละคือข้อ5ส่วนข้อ5เนี่ยเป็นแค่ข้อเสริมนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับถูกจัดอยู่ในเรท18นะครับก็คือถ้าเกิดเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับก็ถ้าจะดูเนี่ยก็ต้องดูโดยมีผู้ปกครองดูแลให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับหรือถ้าเกิดให้ผมแนะนำก็คืออย่าดูเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ มันค่อนข้างที่จะมีความรุนแรงความควรนะครับก็นั่นแหละครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลในส่วนของคลิปนี้ที่ผมมาทำการ ป้ายยาให้กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ The Last of Us นะครับบอกเลยว่าทรงคุณค่าคุ้มแน่นอนต่อการดูนะครับไม่เสียเวลาแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการป้ายยาของผมนะครับก็ผมรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
If you don't think there's hope for the world, why bother going on?
You haven't seen the world, so you don't know. You keep going for family.
I'm not family.
No. Your cargo.
Why are you so important?
Somewhere out west. They're working on a cure. I think what really impressed them was the fact that I didn't turn into a monster.
If she so much as twitches, don't.
Okay.
If I'm taking you with me, you do what I say when I say it. You got any advice on the best way west?
Yeah, go east. You've come this far, then you know what's out there.
You're not gonna scare us.
Scared him.
You have a greater purpose than any of us could have ever imagined.
Be careful who you put your faith in.
You might not be her father, but you were someone's.
You trust me?